ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นค่ะทำเองนะคะทำขายค่ะ มากินข้าวกัน นี่ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น
มันกลิ่นเหล้าเหล้า
ทางไหนดีล่ะ นี่
หรือเปล่า
เอา ทำเองมากินข้าวกัน อ๋อ
ก็ใส่อะไรมันมีความหวานของอะไร
ทำขายนะคะ
ไม่มีหวานมันไม่ได้หวาน
หอย
สามผิดตายตายทั้งหมดนี่แล้ว ขี้แตกไปแล้วนี่
แต่มีไฟเปรี้ยวออกมาแล้ว แสดงว่าน้ำมะขามเปรี้ยว เลยจ้ะ มันเปรี้ยวเปรี้ยวไปละ เปรี้ยว
อร่อย
ใช่แต่เปรี้ยวเปรี้ยวแล้ว
ไม่ผมเป็นไรวะ เดี๋ยวมันกินเปรี้ยวได้ไหม
แล้วมีเค็มเนี่ย
มันตอนนี้คือแต่ไม่ได้เลย
อร่อยนะ
อาจารย์เนี่ยแต่พวกอันนั้น
พี่ดูสีน้ำ
ไม่มันจะกิน แซ่บ
อืม
แต่ก็ต้องไม่ได้ ลูกขึ้นมนุษย์หมาป่าคุณเป็นคนดีแต่เทพยากรจะมองเห็นคุณเป็นมนุษย์หมาป่าร่วมมือกับคนอื่นเพื่อวนหมาป่าออก